โอ้ นั่น นี่ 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 นั่น
อย่าลัดกล้อง อย่าลัด
เร็ว มันจะงับ มาชนแล้ว ไปแล้วหนึ่งตัว ครั้งแรกในชีวิตเก็บปู สวัสดีเจ้า ครัวคุณพิว ปาแอ่วปากิ๋น วันนี้ปามาแอ่วเก็บปู เก็บปูนานะเจ้า ไปเลย ไปเก็บปูนากั๋นเจ้า
เก็บจ่างว่ะ
โอ้โห ลอง ตวยมา ตวยมา
โอ้ คะน้าเด้อ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอ้ย เอ้ย มีมือแล้วเนี่ย เอ้ย กำตันได้วะ
อย่ากำกี้มัน โชว์หน่อยเด้อ
ได้จะได้
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
ได้แล้วหนึ่งตัว โอ้ น้องเล่
โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย
ตัวใหญ่ ใช่แต่
โอ้โห
โดนหนีบไปแล้วหนึ่ง ได้แล้วค่ะ ได้ครั้งแรกในชีวิตเก็บปู ใส่ข้อง อุ้ย ปุ้ง นี่ โอ้โห เราต้องย่องนะครับ
เนี่ย
ปูอยู่ไหน <laughs> เราหาปู น้ำไหล
เจอยัง
มันเร็วน่ะ
ไหนอยู่ไหน
เข้าไปไหนปุ้นละ
ในหัว
ในป่าเข้าปุ้น ได้หนึ่งตัว ภูมิใจมาก สนุกค่ะ บรรยากาศดี
เป็นไง
มาเที่ยวนา เราไม่ได้มาเก็บปูนะคะ เราตั้งใจมาเที่ยวทุ่งนาค่ะ แต่เราผลพลอยได้คือเราได้ปูหนึ่งตัว เผื่อได้อีก โอ๊ย อะ โอ๊ย เดี๋ยว ตรงเม็ดมันอะ เอ๊ะ โอ๊ย มันเด้ง มันเด้งไป เร็ว มันจะงับ มันมาชนแล้ว มันเร็วอ่ะ มีละ มีคนมาหาปูเพิ่มนะคะ ตัวบักใหญ่ค่ะ อ้า หนีบมือ จำตั้งปีนไง
โชว์ด้วย
โอ้ย ได้แล้ว นี่ กีบบักแอบเลย เดี๋ยวก่อน ดู ดู มือใหม่
ช้า
นี่ตัวเล็ก อันนี้ตัวน้อย อันนี้ตัวน้อยเอาไปนึ่งใส่ตำส้ม เหมาะไปต้มใส่ตำส้ม นึ่งใส่ส้มตำอะ เร็ว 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 เร็ว
โชว์ด้วย
นี่ เนาะ
โอ้
กินได้ไง หลอเลย โอ๊ย โอ๊ย ดู มันเจ็บบ่เจ็บ ตั๋วใหญ่อะ มันหนีบมืออะ
ช้า
ช้าๆ ค่ะ กว่าจะได้แต่ละตั๋ว กว่าจะได้แต่ละตั๋ว ดู กีบใหญ่ๆ ทั้งนั้น ไป นี่
เอาละ
น้องเล่ขึ้น หมดหลาย เอาบ่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ปูสิคะ
เนี่ยเห็ด ดูเหี่ยฉันสิ เหี่ยตุ่มเหี่ยแตกเลยค่ะ กว่าจะได้แต่ละตัว ไป
อือ
มือแม่นไหมล่ะ อือหือ ใช่ เออ ตาดีเนาะ ฮันเน่ฮันเน่นะ น้องชายก็มาเก็บปูเหมือนกันค่ะ อ้าว ส่งเสียงเรียกเพื่อนๆ มาให้แม่หน่อย <laughs> ส่งเสียงเรียกเพื่อนๆ มาให้แม่เก็บหน่อย สนลัดหน้าลัดตา กบน้อย เขียดน้อย
นอนแท่งแม่งอยู่นี่ไง
แม่จะเอาท่าใดวะ หยุด นี่คือการจับปูนะคะ โอ้โหค่ะ อื้อหือ ปูที่เขาไปจ่อมเบ็ดอะ ปูนิ่มอะ ไปจ่อมเบ็ดบ่ผู
แล้วแต่ จ่อมเบ็ดก็ได้
ปูนัด นี่ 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 นัด
อย่าลัดกล้อง อย่าลัดกล้อง
เอาละ เอาละ
โอ้ย ลึกเกินไป
โอ้โห นี่ไง อู โอ้ อูก้านปี
วิวโซดานี่เนาะ
เออ ปีโลในห้องหันมาแน่ ได้อีกแล้วค่ะ จับปูครั้งแรกในชีวิตเลยนะนี่ <laughs> ตาปู ไล่ตาปูเนาะ ก็มันไปไหน ที่อูมันหันในความอยู่ลึก ถ้าเป็น เอาลูกปอกออกไป เป็นมั่ง โอ้ย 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 มดแดงไฟ ได้เต็มแขนเลย
ปูตัวใหญ่ ปูตัวใหญ่เลย
โอ้ ดู จับปูนะคะ ดูมดแดงไฟ แย่งกั๋นกับมดแดงไฟนะเจ้า <laughs> ลู่ปูกั๋นกับมด ดู โห คุ้มก่อ <laughs> ได้กิ๋นปู แต่ก็คุ้มนะคะ ได้กิ๋นปูค่ะ ปูนา สดๆ เลยค่ะ จากทุ่งนา เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ แล้วก็ทำกินกับน้ำจิ้ม แซ่บๆ เดี๋ยววันนี้กลับก่อน เราไปต้มปูกัน บ๊ายบาย
<laughs>
โอ้ ได้หลายแผลอยู่นะ ไปเก็บปูมาแล้วนะเจ้า เดี๋ยวน้องพิวจะเอาปูไปทำอะไรต่อก็คอยติดตามกั๋นดูนะเจ้า วันนี้ปามาเก็บปู แล้วก็ปามาชมวิวทุ่งนา อวดปูสักหน่อย นี่ หันก่อเจ้า ตั๋วใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ย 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 จะออก เดี๋ยวเฮาเอาปูไปทำอะไรดี ต้ม เดี๋ยวก็ว่ากั๋นเนาะ เดี๋ยวเฮาเอาปูไปทำอาหารต่อนะเจ้า บาย ไปเลย